ก็นั่นแหละ นึกว่าจะไม่รอดแล้วจานนี้ แต่ก็รอดจ้า วันนี้ก็ทำเป็นสลีดตื่นมาหมักไก่แต่เช้า มีอะไรก็หมักหมักไปก่อน เมนูก็คือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะทุกคน เผื่อดูไม่ออก เพราะมันหน้าตาคือผัดเส้นอะไรก็ไม่รู้ หมักไก่ก็คือใส่ถามว่าใส่อะไรบ้าง ก็ใส่อะไรก็ได้ ที่มีอยู่บนชั้นวางที่บ้านนั่นแหละ เสร็จแล้วก็เอาอันนี้มาปิดเอาไว้ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็น พอตอนเที่ยงเราก็มาแช่เส้น คือเส้นอ่ะมันเป็นเส้นที่มีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว เป็นเส้นก๋วยจั๊บ เขาเรียกอะไรก๋วยจั๊บเส้นจันทร์ เออ เส้นมันก็จะหนาๆหน่อย แต่ว่าก็ใช้ใช้ไปก่อน เพราะขี้เกียจออกไปซื้อเส้นที่มันบางกว่านี้ ตอนผัดอ่ะ ให้ใช้ไฟแรงนะทุกคน แต่ไฟบ้านเรามันก็แรงสุดได้เท่านี้แน่ ขี้เกียจเอาเตาแก๊สออกมา คือขี้เกียจไปหมดอ่ะ ตอนผัดก็ผัดไก่ให้สุกก่อน ไม่งั้นมันจะแบบไก่เราชิ้นใหญ่ไง ไม่งั้นตอนเอาเส้นลงอ่ะ มันก็จะไม่สุกไปหมดเลย แล้วก็ใส่เครื่องปรุงอะไรก็ตามที่มีอยู่ตรงนั้น <laughs> เราใช้ไข่เป็ดนะ เพราะอยากให้มันนัวๆด้วยไข่แดง อันนี้คือไข่ใบแรกใช้ไข่เป็ด แล้วก็ผัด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  เนี่ย ที่ทำเมนูเนี้ยก็เพราะไอ้กระทะใบนี้เนี่ย มันเป็นกระทะเหล็ก เพราะผัดแล้วมันหอม อันที่สองเราใช้ไข่แดง เพราะเราอยากให้มีแบบไข่ขาวติดอะ เคยเห็นปะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่มันจะเป็นแบบเส้นติดกับไข่ขาวอะ คือมันน่ากินไง ตอนนั้นอะรู้สึกไม่รอดแล้ว เพราะไข่ติดกระทะมาก แต่พอใส่ต้นหอมลงไปก็รู้สึกว่า เออเฮ้ย ทุกอย่างเปลี่ยน กลิ่นเปลี่ยน หน้าตาเปลี่ยน ดูดี ดูใช้ได้ นี่เห็นไหม มาละ มาละ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของฉัน แล้วก็จับตักใส่จาน แต่ว่าฉันจะให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง เป็นไง จากที่คิดว่าจะไม่รอด รอดจ้ะ ได้ ถึงแม้หน้าตาจะดูเป็นผัดซีอิ๊วก็ตาม
อ่ะ ถึงเวลาชิมจ้ะทุกคน